สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Dust Daily รายงานติดตามพยากรณ์สถานการณ์ฝุ่นควันและไฟป่า เพื่อให้คุณรู้เท่าทัน และก้าวนำหน้าฝุ่นควันอีกหนึ่งก้าวกับพวกเรา Dust Daily ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ อยู่กับอุ้มอิ่มแล้วก็เบียร์นะคะ ในวันนี้นะคะ รายการได้ออกอากาศเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการเลยใช่ไหม
ใช่
เราก็จะมีความตื่นเต้นนิดนึงอ่า
ที่สุดเลยนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเช่นกันนะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยก็เป็นรายการที่แบบว่าสภาพอากาศเป็นอ่ารายวันที่เกิดขึ้น
คอยรายงานเนาะสภาพอากาศ
ใช่
ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนเลย เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้
ใช่ค่ะ
ทันข่าวสารในแต่ละวัน หรือว่าค่าฝุ่นรายวันที่อันตรายเนาะเพื่อจะได้
ใช่ค่ะ
ป้องกันตนเองได้อย่างทันท่วงทีแล้ววันนี้นะคะ ตอนมาทำงานเนี่ยเบียร์รู้สึกถึงสภาพอากาศในวันนี้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง ได้สังเกตไหมว่าแบบบรรยากาศท้องฟ้ามันดูเป็นยังไง
ถือ
ได้สังเกตบ้างหรือเปล่า
ถือว่าถือถือว่าวันนี้หมอกหมอกอยู่นะหมอกควันแบบ
อ่ามันดู
อืมขมุกขมัวอยู่นะ
ขมุกขมัวคลุมเครือไม่สดใสใช่ไหมอ๋อมันก็แน่ล่ะ
ใช่
นี่สังเกตตอนมาทำงานเนาะ ตอนเข้าออฟฟิศมาเนี่ยจะมี low cost sensor อยู่หน้าออฟฟิศเนาะ เห็นส่ภาพเห็นค่าฝุ่นสูงถึง
อ่าใช
เจ็ดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเกินค่ามาตรฐานไปมากๆแล้ว แล้วทีนี้ก็คือต้องรีบเข้ามาเช็คค่าฝุ่นกันทันทีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยรออีกชั่วโมงนึงอ่าเช็คค่าฝุ่นพร้อมกันนะคะ
อือหือ
ที่เวลา เก้านาฬิกาเนาะจากเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
ซี ซี ดี ซี ซี เอ็ม ยู ซี ซี ดี ซี นะคะ เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ซี ซี อ่าขออภัยค่ะ ซี เอ็ม ยู ซี ซี ดี ซี เนาะ อันนี้เป็นภาพ แผนที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นค่าฝุ่นเนี่ย ในวงกลมเนาะ เป็นกระจุกกระจุก มีทั้งสีม่วง
อ่าฮะ
สีแดง สีส้มใช่ไหม จะคุมโทน ส่วนมากจะเป็นสีแดงสีม่วงมากกว่าเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ลองไปดูแบบ วี แมป กันค่ะ ถ้าเกิดว่ามันดูลุงลังใช่ไหมอ่าเราสามารถกดที่
อือฮึ
layer ตรง วี แมป ได้ ก็จะเห็นเป็นโทน่สีที่
ใช
ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราจะเห็นว่า
ใช่ค่ะ
ฝั่งภาคเหนือตอนบนค่ะ ดูภาคเหนือตอนบนนะ
อือฮึ
จะเห็นว่าสีม่วงกับสีแดงชัดเจนเยอะมากๆ
มากๆเลยเนาะ
แล้วมันไม่มีค่าสีเขียวเลยนะคะ ซึ่ง ซี ซี ดี ซี ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ ยู เอส นะคะ เป็นค่าของอไม่ใช่ของประเทศไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปดูทางฝั่ง แอร์ โฟร์ ไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ อ๋อขออภัยค่ะ เราได้ดูค่าสีไปแล้วใช่ไหม เราจึงได้
อ่ะฮะ
นำค่าอันดับ ห้า พื้นที่ที่ค่าฝุ่นสูงเนี่ยมาให้คุณผู้ชมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูที่อันดับแรกกันเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยรายชั่วโมงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่บอกไปอย่างเมื่อกี้เนาะอ่าเรามาดูที่แรกกัน
อ่ะอันดับหนึ่งเลยนะคะ โรงพยาบาลฮอดจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับที่สอง บ้านทรายทอง ตำบลเขื่อนภาค อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ขออภัยค่ะ อันดับที่สอง บ้านใหม่ปูเลย ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับที่สาม สองร้อยยี่สิบ โรงพยาบาลรองตำบลห้วยอ้อ อำเภอรองจังหวัดแพร่ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับ อันดับที่สี่ บ้านทรายทอง ตำบลเขื่อนภาค อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และอันดับที่ห้า โรงพยาบาลพญาเมงราย จังหวัดเชียงราย อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
อย่างที่บอกไปตะกี้นะคะว่า
อือฮึ
ซี เอ็ม ยู ซี ซี ดี ซี เป็นการดูค่าฝุ่นแบบ ยู เอส เนาะเราก็จะเห็นว่าค่าฝุ่นเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลยนะคะซึ่งมันอันตรายต่อสุขภาพมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ไปดู แอร์ โฟร์ ไทยกันเลยค่ะ แอร์ โฟร์ ไทยแบบ เป็นค่าดัชนีคุณภาพของประเทศไทย อันนี้เป็นแผนที่สถานการณ์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีสีม่วงเลยเนาะมันจะมีสีส้ม สีแดง สีเหลือง เป็นโทนประมาณนี้นะคะ
อือฮึ ส่วนมากส้มมากเนาะ
ใช่ และเราก็ได้จัดอันดับมาแล้วค่ะ ห้า อันดับนะคะจาก แอร์ โฟร์ ไทยเนาะเป็นแบบ ที เอช ค่ะ เรามาดูกันนะคะในอันดับแรกค่ะ ห้า อันดับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันตรายภาคเหนือนะคะ ค่าเฉลี่ยรายชั่วโมงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาเช่นกันนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ สำนักงานเทศบาลตำบลท่าข้าม อำเภอหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดค่าได้ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สองนะคะ บริเวณที่ว่าการอำเภอลี้ ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ วัดค่าได้ เก้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับที่สาม สถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางค่ะ ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง วัดค่าได้ แปดสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับที่สี่นะคะ อุตุนิยมวิทยาจังหวัดแพร่ค่ะ ตำบลนาจักร อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ วัดค่าได้ เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และอันดับที่ ห้า นะคะ สวนสาธารณะชุมชนเลอไทย ตำบลธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ วัดค่าได้ เจ็ดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
อืม
และก็ลำดับที่ หนึ่งถึงสอง นะคะ อยู่ในระดับสีแดง คุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ คนที่มีสัมผัสไวต่อมลพิษทางอากาศนะคะ ควรงดทำกิจกรรมและออกกำลังกายบุคคลอื่นๆนะคะ ที่ควรจำกัดทำกิจกรรมและออกกำลังกายก็คือน่าจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ
อือหือ ค่ะ
และอันดับที่ สามถึงห้า นะคะ อยู่ในระดับสีส้มค่ะ มีผลกระทบต่อสุขภาพค่อนข้างมากนะคะ จึงควรละ ขออภัยค่ะ จึงควรลดระยะเวลาและจำกัดการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ แต่หากจำเป็นนะคะ ก็ควรสวมหน้ากากที่ป้องกันฝุ่นได้เนาะ และเรื่องหน้ากากป้องกันฝุ่นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้อง
อือหือ
รู้จักเลือกซื้อเลือกใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางทีมันก็ไม่ได้ป้องกันทุกทุกยี่ห้อตลอดใช่ไหมเออเราต้องดูว่ายี่ห้อไหนแบบว่า
อ่าใช่ใช่ ควรใส่แบบไหนเนาะ
ใช่ต้องบางทีต้องใส่หลายชั้นนะเออสามชั้นนะคะน่าจะปลอดภัย
ใช่ บางบางเกินก็ต้องใส่เยอะอือหือ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ค่าฝุ่นขึ้นสูงมากเลยนะคะต้องคอยติดตามรายงานอ่ะขออภัยค่ะต้องคอยติดตามสถานการณ์จากทางรายการเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกเช้าเลยเนาะเวลา
ใช่
สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง
ใช่ มา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ รายงานจากกรมอุตุใช่ไหม
ใช่ค่ะ งั้นเรามาดูจากภาพนะคะ รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยา แนวโน้มสภาพอากาศที่ส่งผลต่อกระทบ ขออภัยค่ะ ส่งผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากกรมอุตุนิยมวิทยาระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากตารางนะคะ ส่ง ส่งผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง อยู่ในระดับสีส้ม ซึ่งคุณภาพอากาศมีผลต่อสุขภาพนะคะ ส่วนวันที่ สาม อยู่ในระดับสีเหลือง คุณภาพอากาศปานกลาง ถึงจะส่งผลต่อสุขภาพน้อย แต่ก็ควรที่จะลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง วันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า อยู่ในระดับสีเขียว ถือว่าอากาศคุณภาพดีขึ้นกว่า สาม วันที่ผ่านมาเลยค่ะ และในวันที่ หกถึงเจ็ด อยู่ในระดับสีเหลือง คุณภาพอากาศปานกลาง ทำให้แนวโน้มคุณภาพอากาศแย่ลง เมื่อเปรียบเทียบจากวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า เราต้องติดตามค่าฝุ่นบ่อยๆนะคะ ไม่ควรชะล่าใจเลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ นอกจากข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะ เรามาดู ข้อมูลจากกราฟ แอร์ โฟร์ ไทยกันต่อเลยค่ะ กราฟ แอร์ โฟร์ ไทย วันที่หนึ่งนะคะ กราฟ แอร์ โฟร์ ไทยอของวันที่หนึ่งในวันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า จากสำนักงานเทศบาลตำบลท่าข้ามตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะมี ค่า พี เอ็ม เนี่ย สองจุดห้า สูงสุดอยู่ที่เวลา แปดนาฬิกาค่ะ แล้วก็จุดต่ำสุดนะคะอยู่ที่เที่ยงคืนค่ะ และอันดับที่ไปดูกราฟที่สองกันต่อเลยค่ะ ขออภัยนะคะ กราฟที่สองค่ะ บริเวณที่ว่าการอำเภอลี้ตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงสุดอยู่ที่เวลา เก้านาฬิกาค่ะ จุดต่ำสุดอยู่ที่ตีห้านะคะ กราฟที่สามค่ะ สถานีอุตุนิยมวิทยาลำปาง ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปางค่ะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดนาฬิกานะคะ จุดต่ำสุดอยู่ที่ตีสี่ค่ะ กราฟที่สี่นะคะ อุตุนิยมวิทยาจังหวัดแพร่ ตำบลนาจักร อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ค่ะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะอยู่สูงสุดที่เวลา เก้านาฬิกาค่ะ จุดต่ำสุดอยู่ที่เที่ยงคืนเนาะ
อือหือ
และกราฟสุดท้ายนะคะก็คือสวนสาธารณะชุมชนเลอไทยตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดอยู่ที่เวลา แปดนาฬิกานะคะ และต่ำสุดอยู่ที่ตีสามค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดู กรมควบคุมมลพิษกันเลยค่ะ
มลพิษอือหือ
จากข้อมูลอุตุนิยมวิทยาขออภัยค่ะ จากข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยาไปแล้วเนาะเราก็มาดู การ เราก็มาดูจากเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กรมควบคุมมลพิษกันบ้างค่ะ นี่คือคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เจ็ด วันล่วงหน้านะคะ ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์กองจัดการคุณภาพอากาศและเสี่ยงกรมควบคุมมลพิษรายงานว่าพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ มีแนวโน้มคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานช่วงวันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ
แต่ควรเฝ้าระวังบริเวณภาคเหนือตอนบนและล่างเนาะ โดยเฉพาะช่วงวันที่
อือหือ
สองถึงสี่ กุมภาพันธ์ โดยในวันนี้นะคะ ถึงวันที่ สี่ เนี่ยค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะอยู่ในระดับสีส้มค่ะ ต่อมานะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนต้องเฝ้าระวังวันที่ ห้าถึงหก นะคะ อยู่ในระดับสีเหลืองเนาะ ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไป
ใช่ค่ะ
เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัยค่ะ ก็ยังต้องเฝ้าระวัง ซึ่งยังมีค่าฝุ่นสีเหลือง สีส้มอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ในวันที่ เจ็ดถึงแปด ค่ะ สถานการณ์ฝุ่นควันภาคเหนือมีแนวโน้มดีขึ้น เพราะเป็นระดับสีเขียว แต่สุโขทัยและพิษณุโลกเนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังค่า
อือหือ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ยังเป็นระดับสีเหลืองอยู่นะคะ
อืม
สถานการณ์ก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะ
ใช่
เราไว้ใจไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น
จริง
ต้องเช็คค่าฝุ่นจากรายการเราบ่อยๆแล้วใช่ไหม Dust Daily นะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ ให้ติดตามกันนะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเราพยากรณ์อากาศกันไปแล้ว สภาพอากาศในวันนี้ไปแล้ว เราก็มาเข้าสู่ช่วงข่าวกันบ้างดีกว่าค่ะว่าในภาคเหนือของเราเนี่ยมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ มาค่ะข่าวล่าสุดเมื่อคืน ควบคุมได้แล้วไฟป่าแม่เมาะลำปางนะคะ ลามขึ้นหน้าผาสูง เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่าหรือเหยี่ยวไฟ ศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าส่วนหน้ากรมป่าไม้ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เหมืองแม่เมาะว่าพบกลุ่มขออภัยค่ะว่าพบกลุ่มควันที่บ้านศพจางตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางจึงได้นำกำลังชุดเหยี่ยวไฟนะคะเข้าทำการตรวจสอบพบไฟป่าในเขตสงวนป่าศพจางจึงได้ทำการดับไฟจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพบแนวไฟลามขึ้นเขาซึ่งเป็นหน้าผาสูงชันค่ะหน้าดินเป็นหินลอยจำนวนมากจึงไม่สามารถดำเนินการดับไฟต่อได้นะคะจึงถอนกำลังเมื่อเวลา
อือหือ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแต่และล่าสุดเมื่อเช้านะคะเทศบาลแม่เมาะได้แจ้งว่าสามารถควบคุมไฟได้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะทางเพจสถานีฝุ่นจะคอยอัปเดตรายละเอียดการดับไฟให้คุณผู้ชมอีกครั้งค่ะเพราะฉะนั้นต้องฝากติดตามเพจสถานีฝุ่นของพวกเราด้วยนะคะไปติดตาม สถานการณ์ข่าวการดับไฟที่พูดมาเบื้องต้นได้เลยค่ะ
ค่ะ ข่าวต่อมานะคะ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แนะนำแนวทางเตรียมห้องปลอดฝุ่นนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุม ห้า ชั้น ห้า อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นายธนิสร <coughs> ขออภัยค่ะ นายธนิสรทิติประภาดา หัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อม และอาชีวอนามัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยในงานแถลงข่าวประจำสัปดาห์ จังหวัด ขออภัยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ว่า จากแนวโน้มปริมาณค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สูงขึ้นในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นั้น จึงได้เตรียมจัดตั้งห้องปลอดฝุ่น safety zone ในพื้นที่เป้าหมายได้แก่ สถานบริการสาธารณสุขสถานที่ทำงาน สถานที่มีกลุ่มเสี่ยง ได้แก่ โรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก สถานที่ดูแลผู้สูงอายุ รวมถึงบ้านเรือนประชาชน เพื่อเป็นสถานที่ช่วยลดโอกาสการสัมผัสฝุ่นละอองภายในอาคาร และป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยจากการวิจัยนะคะ พบว่าการอยู่ในอาคารจะช่วยลดการสัมผัส พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างน้อยร้อยละ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า ทั้งนี้ ควรงดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นหรือควันเพิ่มมากขึ้น เช่น การเผาเศษวัสดุทางทางเกษตรกร รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆที่เป็นแหล่งก่อเกิดกำเนิดควัน ส่วนห้องที่มีเครื่องปรับอากาศนะคะ ควรตรวจสอบและทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศทุกเดือน ล้างเครื่องปรับอากาศอย่างน้อย หก เดือนต่อครั้ง ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด เพื่อป้องกันอากาศภายนอกเข้าไปในห้องนะคะ และอาจใช้เครื่องฟอกอากาศเพิ่มเติมประสิทธิภาพ การลดฝุ่นภายในห้องด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่มีการใส่ใจเนาะที่ทำให้มีห้องปลอดฝุ่นขึ้นมานะคะเพื่อสุขภาพของคนในชุมชนเลยทีเดียวเนาะ
อือหือ ค่ะ
ข่าวต่อมาค่ะยังคงอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ กรมอุทยานร่วมรับฟังปัญหาพร้อมสนับสนุนแก่งปิงอารักษ์ค่ะ โครงการแก่งปิงอารักษ์อยู่ในทิศใต้ของเชียงใหม่ระหว่างอุทยานเชียงอขออภัยค่ะระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นเมื่อวานนี้นะคะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมรับฟังการนำเสนอโครงการแก่งปิงอารักษ์ ความร่วมมือในการลดไฟป่าในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอบก๋อยและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศูนย์สั่งการและติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันอาคารปลอดประสบ สุรัสวดีกรมอุทยานแห่งชาติโดยนายอรรถพลเจริญชันษารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยนายสมชายโกมลคงอยู่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการป้องกันปราบปรามและจัดการไฟป่าเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอโครงการและมีดรเจนชาญณรงค์ประธานชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลเป็นผู้บรรยายสรุปค่ะการนำเสนอครั้งนี้เป็นการสรุปความก้าวหน้าของโครงการแก่งปิงอารักษ์พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่ขาดงบประมาณด้านน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเรือค่ะซึ่งยังขาดการร่วมกำลังชั่วคราวของเจ้าหน้าที่ในช่วงฤดูไฟป่านะคะมีความล่าช้าในการจัดจ้างชุดกำลังเฉพาะกิจซึ่งมีระยะยาวควรจ้างเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเพิ่มเติมด้วยนะคะทั้งนี้นายอรรถพลได้สั่งการให้สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าสนับสนุนกำลังพลเรือนลาดตระเวนพร้อมกับน้ำมันบริเวณแม่น้ำปิงเนาะโดยมีการประสานภายในหน่วยงานสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตากและสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่เพื่อบริหารจัดการไฟป่าในพื้นที่รอยต่อระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นพร้อมสนับสนุนข้อคิดเห็นที่จะให้มีการตรวจวัดปริมาณคาร์บอนในพื้นที่ป่าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะโดยการติดตั้งเครื่องมือวัดอัตโนมัติในพื้นที่ร่วมกับข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เราจะย้ายจากข่าวเชียงใหม่ไปแพร่บ้างเนาะอื
อ่าเป็นข่าวอะไรเอ่ย
ม ค่ะ แพร่ kick off นะคะ ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ซึ่งแพร่เนี่ยมีประกาศห้ามเผาอยู่ในช่วง หนึ่ง กุมภาถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มมาตรการนี้ และในช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ที่สถาบันพัฒนาการป่าไม้ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ นายชาตรี นายขออภัยค่ะ นายทาตรีบุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ เตรียมการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่จังหวัดแพร่นะคะ ประจำปีงบประมาณ งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเร่งรัดการประชาสัมพันธ์เชิงรุก รณรงค์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ความรู้พร้อมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาค ในส่วนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนื่องในโอกาสที่จังหวัดแพร่นะคะ ได้กำหนดในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงวิกฤตหมอกควัน และกำหนดให้ทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้าน ในท้องที่จังหวัดแพร่ เป็นเขตควบคุมไฟป่าและการเผาที่โล่ง โดยกิจกรรมโครงการรณรงค์เตรียมการป้องกันแก้ไขไฟป่าและหมอกควัน ประกอบด้วยการรับมอบอุปกรณ์ดับไฟป่า ได้แก่เครื่องเป่าลม อาหารแห้งและน้ำดื่ม พร้อมมอบเงินสนับสนุน และมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์และจัดนิทรรศการ เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงการเตรียมพร้อมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันค่ะ เอาละค่ะ เราไปรับชมสาระน่ารู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในสถานการณ์ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆจากกรมอนามัยกระทรวงวัฒขออภัยค่ะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในวันในวันที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมานะคะ เราควรเตรียมตัวดูแลสุขภาพตนเองและในครอบครัวกันอย่างไรนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าในสถานการณ์ฝุ่นควันเนี่ย นอกจากการติดตามและการรายงานค่าฝุ่นและสวมหน้ากากอนามัยเนี่ย ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดจุดที่ควรทำความสะอาด แล้วก็ดูแลป้องกันตัวเองด้วยเนาะ
จริงๆอะเราควรมีห้องปลอดฝุ่นไว้ในบ้านก็ได้เนาะจริงๆเพราะว่า
ใช่
คนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าโรค
ประจำตัวนะ
ใช่ ก็ควรจะระวังเป็นพิเศษนะคะควรจะมีห้องปลอดฝุ่นของตัวเองเนาะเพราะว่าเรื่องสุขภาพอะเรารู้ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมเราดูแลได้ง่ายๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องติดตามค่าฝุ่น
ใช่ค่ะ ใช่
จาก Dust Daily ของเราเป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อจะได้ทันต่อข่าวสารมากมายแล้วก็ค่าฝุ่นที่เป็นอันตรายรายวันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
เอาละค่ะเรามาถึงช่วงขออภัยค่ะ ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะทางเพจของเราเนี่ยสถานีฝุ่นปีสองนะคะเพจ Facebook เนาะฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะและก็ยังมีช่อง
อืม
YouTube ด้วยค่ะ Dust Station นะคะอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทางเพจของเราเนี่ยมีรายการมากมายที่น่าติดตามค่ะไม่ได้มีเพียงแค่
นี่เลย จริง
Dust Daily เท่านั้นใช่ไหมเราจะมาในรูปแบบรายการที่สื่อสารผ่านความสนุกสนานเข้าใจง่ายดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะคะว่าปัญหาเกิดจากอะไรควรแก้ไขยังไงรับมือกับการอยู่กับฝุ่นยังไงนะคะ
ๆ ใช่ ใช่ค่ะ
ง่ายๆเพียงเท่านี้ใช่ไหมเอาละค่ะพบกับเรา Dust Daily ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะเพราะว่ารายการของเรานะคะจะรายงานติดตามพยากรณ์สถานการณ์ฝุ่นควันและไฟป่าเพื่อให้คุณรู้เท่าทันและก้าวนำหน้าฝุ่นควันอีกหนึ่งก้าวกับพวกเรา Dust Daily ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ